โอ้ กระจกไฟฟ้าบ่เนี่ย เอ้า มันคือสลับกันนี่
เอาต่อบ่ถืกเบื้อง
โอ้ย ต่อบ่ถืกเบื้อง <laughs> กระจกไฟฟ้า กดลงกดขึ้นเนาะ เอาขึ้นมาลงเนาะ โอ้ นั่งรถพวงมาลัยซ้ายเทื่อแรกในชีวิตครับ ได้เกียร์ลมมันอยู่ไส
ฮะ
ได้เกียร์ลมมัน
นี่ นี่
เต็มไว้อยู่บ่
เต็มไว้อยู่ รถคันนี้เบรกคือรถเจ้าคือกันเนี่ย
เบรกลมบ่ ลมล้วนบ่
เบรกลม เออ รถคันเดียวเลยแหละ
ลมล้วน ลมอย่างเดียวเลย บ่มีน้ำมันสมเลยบ่
บ่ รถคันนี้
โอ้ หัวมันปั๊มขึ้นซ้ายตัวนี่
ได้แล้ว กายขีดแดงมาเลยเด้อ
เออ กายขีดแดงมา บ่ติดแล้ว ไปแล้ว ไฟรูปแบตเตอรี่มันคือขึ้นโซ่นี่ หม้อไฟมันคือขึ้นโซ่
จากแต่เก่าบ่ได้โชว์
ไฟมันบ่ชาร์จนี่ ไฟแบตบ่เบิดบ่
สงสัยอยู่นี่
เออ
เก่าบ่ได้โชว์ มันโชว์บ่เนี่ย
มาแล้วครับ รถญี่ปุ่นครับ หัวญี่ปุ่นนำเข้าครับผม พวงมาลัยซ้ายครับ พวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยซ้าย ไปแล้ว โอ้ โอ้ย แนมเห็นบ่กระจกนี่ โอ้ แนมเห็นนี่เนาะ <laughs> เสามันบังเลย ครั้งแรกในชีวิตครับ นั่งรถฝั่งซ้ายครับ นั่งรถพวงมาลัยซ้าย มาแล้ว <laughs> พวงมาลัยขวาเฮา เอ้า ลุงหวังบ่ได้โหลดบ่
จัก จักเนาะ
เบิ่งเกียร์ เบิ่งเกียร์ เกียร์เป็นจั่งใด เกียร์ หกเกียร์ เจ็ดเกียร์บ่
เจ็ด เจ็ด เจ็ด
เจ็ดเกียร์ มีเกียร์ถอยพร้อม
แม่น
โอ้ แน่นอน แน่นอน หกล้อเจ็ดเกียร์ เกียร์ญี่ปุ่นเด้นี่
เนาะ ญี่ปุ่นแท้ๆ ได้หมด
เออ อ๋อ ได้การ ได้การ ทีมงานน้ำมันซิ่งฝั่งลาวครับ
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวสิพาชมภายนอก เอ้า หม่องจองอยู่นี่บ่มีบ่นี่
บ่มี
อ๋อ ยามคนขึ้นเฮ็ดจั่งใดนี่ จองบ่อนใดนี่
ก็อยู่หาเบื้องนั่นแหละ พวงมาลัยนั่น
โอ้ นี่หม่องจองอยู่นี่
เปลี่ยนมัน
โอ้ ตะกี้อยู่เบื้องขวาบ่
เออ
รถญี่ปุ่นมันก็ขวาคือกันกับรถไทยล่ะ หกล้อครับ แท่งรุ่นนี้เห็นหลายนะครับเนาะ ใน สปป. ลาวเนาะ รถน้ำมันนี่แท่งดีดกัน หกล้อคือกันเห็นหลาย อยู่ปากเซก็เห็นหลายเนาะ ครับผมก็พาชมภายนอกเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าได้สิรีวิวให้เบิ่ง รถนำเข้าเนาะครับเนาะ คันนี้ยกมาจากท่าเรือแหลมฉบังเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ